โอเคผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตอยู่ในช่องวัยรุ่นสล็อตนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เรามาต่อที่เกม Cocktail Night นั่นเองนะผมกับงบ 19K นะผม ก็อย่ารอช้าจัดกันเลยครับ bet 320 บาทนะไป 1,000 หมุนเทอร์โบโหมดไปเลยนั่นเองนะครับผม ก็ยังอยู่ที่เว็บเดิมผมเมกาเกม CC นั่นเองครับผมกับกลุ่มเวลาการแตกนะครับ Lucky All Time นั่นเองครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ไป ก็มีคนขอเข้ามานะให้เล่นเกมในตัว Wine b e r i t o นะครับผมเดี๋ยวขอจัดให้นะครับเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ นี้ผมยังไม่ค่อยหายป่วยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับ ตามคำเรียกร้องตามคำเรียกร้องเลย นะจ๊ะ โอเคโอเคยังไงต่อคูณ2เข้าไปดิ1,088อุ้ยได้อยู่นะ สาวไงสาวแต่ว่าสาวถ้ำอีกแล้วนะเด็กเอ็นสิเอ๊ะเป็นอะไรกับสาวถ้ำหรือเปล่าช่วงนี้แหม่ พูดสาวถ้ำสาวถ้ำอย่างเดียวเลยปัดโธ โอเคครับ444ยังไงครับตอนนี้ทำทุนอยู่ประมาณ 4,000 นะ สักครู่สักครู่ใจเดียวนะครับผม โอเคครับคูณ2เข้าไปยังไงต่อยังไงต่อ เฮ้ยพี่ชายช่วงนี้ไม่ค่อยไหลเลยว่ะไอ้เหี้ยเด็กเอ็นเด็กเอ็นช่วงนี้ไม่ไหลให้กูเลยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เห็นกับเนี่ยเห็นว่ากูไม่กดเองหน่อยนี่แบบเล่นตัวเลยชนะไอ้นางตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตผมขออนุญาตกดเองดีกว่านะใส่แม่ง bet เต็ม max เลย400นะกดเองนะครับผม แม่งต้องชอบให้ป่าลงมือเองว่ะอีน้องอีนางหนูอ่ะอีนางหนูคนนี้ <laughs> โอเคโอเคคูณ2เข้าไป480 บาทนะครับไอ้ปกติปัก scatter มันต้องมาแล้วเลยปัก scatter เนี่ย ไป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  มาดิวะมาดิวะ scatter ไอ้เหี้ยเหลือ 5,000 แล้ว มันต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยสาวถ้ำ ไม่ใช่สาวถ้ำไอ้เหี้ยเด็กเอ็นเด็กเอ็นเด็กดิ้งสาวถ้ำอีกแล้วโอ้โหเป็นอะไรกับสาวถ้ำเนี่ยไอ้เหี้ย ติดปากสาวถ้ำจิ๊บเป่งไว้2ตัวคูณไปนะครับ4ตัว880คูณเข้าไป 3,500 นั่นเองนะผม เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหเมื่อกี้งงนะเด็กเอ็นนะไปสาวถ้ำอีกแล้วนะโอ้ สงสัยแบบจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะช่วงนี้นะจะไปแต่สาวถ้ำอย่างเดียวเลยนะผู้ชม ไปไปนะไปนะไปนะไป เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปหาเพลงนี้ว่ะผมว่าแม่งโคตรเพราะเลยว่ะ จังหวะนี่มันโคตรได้เลยนะเอาจริงเอาจริงจังหวะมันโคตรได้นะเดี๋ยวผมขอกดเองต่อเลยนะผม ก็แหม ไม่รู้เป็นไรนะผมแบบกดเองแล้วแม่งเข้า free game ดีกว่าแม่งเข้าแบบตั้งค่าให้มันหมุนเองอะนะ ดูดิไอ้เหี้ย scatter 5ตัว ไอ้สัตว์ ไปไปไปนะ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 ไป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  โอเคครับวาย2ตัวคูณแล้วคูณ4เข้าไปครับ 7,760 นะ โอเคตอนนี้เท่าทุนแล้วนะตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนแล้วนะผู้ชมตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนแล้วนะ ต่อไปนี่คือกำไรล้วนๆเลยนะต่อไปกำไรล้วนๆเลยขอแค่แบบ มันได้วายอ่ะขอแค่มันได้วายอย่างเงี้ย ขอมันได้วายอย่างเงี้ยคูณ4เข้ามา 2,700 2,700โอ้โหไม่มีไหลต่อให้เลย อีนางหนูนะอีนางหนู หุย ไอ้เหี้ยโอ้โหเกินแม่งแจกเหนียวเกินเมื่อกี้มันไม่ไหลจ่ายวายให้คูณ10ก็ไป 2,800 เลยสัตว์เอามาให้กูสักหน่อยก็ยังดีไอ้เหี้ย เมื่อกี้คือได้วาย แถว2แถว4แต่มันไม่มีตัวแถว3ให้นะ โคตรเหี้ยเลยกูพูดเลยโคตรเหี้ยเลยขอยัดกดเองอีกนิดนึงนะเหี้ยโคตรหมั่นไส้แต่ลองดูดิแม่งจะเข้า free game กูอีกเปล่านะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหงุดหงิดจัด ผมกะได้แบบ 30,000 นี่ผมพอแล้วนะเอาจริงไอ้เหี้ยหงุดหงิดหงุดหงิด มาดิมาดิวะ เอ้ย สวยโอ้โหไม่มีตัวอะไรจ่ายวาย ไอ้เหี้ยแต่เท่าทุนแล้วกูจะกลับมาเท่าทุนแล้วยังไงดีวะกูไป เฮ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยตัวแพง โอ้โห ไอ้เหี้ยเปิดนี้ได้เลิกเลยครับผู้ชมเปิดนี้ได้เลิกเลยนะอยู่ดีๆแม่งได้ตัวแพงว่ะ โอ้โหได้เหล้าปั่นนะได้เหล้าปั่นสีฟ้านั่นเองนะผมก็ เฮ้อ พอเลยนะผู้ชมสำหรับวันนี้นะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็นายกล้วยหอมช่องสปินหรือช่องวัยรุ่นสล็อตนะผมก็ขอจบการเล่นในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ